โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้งวินิก้า สูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาช่วงอาหารดีมีสุขภาพนะคะ เรายังเน้นเรื่องของอาหารสุขภาพจริงๆนะช่วงเวลานี้เนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โหเทรนด์อาหารสุขภาพมันมา ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยแต่ทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยย้ำเสมอนะคะว่าต้องทานอาหารให้เป็นยา เพราะฉะนั้นเราอยากจะประหยัดเงินค่ายาก็คือต้องเลือกอาหารที่เราต้องรับประทานอยู่ทุกวันเนี่ยให้เป็นอาหารที่มี ประโยชน์ต่อสุขภาพนั่นเองนะคะ วันนี้เรามาที่ร้านอาหารที่ซึ่งเคยพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชิมร้านตั้งต้นมาแล้วร้านแรกก็คือร้านโมดิชนั่นเองนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยท่านผู้ชมคงจะจำได้ว่าเรามีคุณหมอสาวสวยก่อตั้งร้านโมดิชมาเพื่อให้บริการทำอาหารกับผู้ป่วย ซึ่งตอนนั้นก็มีผู้ป่วยหลายโรคโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไต แต่ตอนนี้เนี่ยกิจการใหญ่โตขยายออกมา เปิดมาอีกร้านหนึ่งเรียกว่าร้าน CheatDay CheatDay ก็คือวันขี้โกงนิดนึงนะ โดยโมดิชเนี่ยโมดิชพาไปขี้โกง เพราะว่าเป็นวันที่เราสามารถที่จะคนที่อยากจะทานเอาเอาให้ เจ้าตัวคนเล่าแนวคอนเซปต์ของร้านก็แล้วกันนะ แต่แน่นอนนะมา CheatDay by Modish ก็ต้องเป็นอาหารสุขภาพ วันนี้เราอยู่นะคะกับคุณหมอนุ้ยสาวสวยของเราผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสานิตวิชาณสวกุลนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะหมอนุ้ยสบายดีนะคะ
สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ
นี่แบบว่าหน้าเด็กมา
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ก ทั้งๆที่จริงๆแล้วเป็นอาจารย์หมอนะเนี่ยเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะเนี่ยกำลังจะเป็นรอสออยู่แล้วเนี่ยไหนเล่าเล่าซิ
ค่ะ Day
CheatDay คืออะไรบ้างนะคะหมอนุ้ย
คือจริงๆ Cheat Day ก็คือเป็นคอนเซปต์ของอาหารที่เราเดี๋ยวนี้คนก็อยากอยากเข้าหาสุขภาพมากขึ้น
ใช
แต่ก็อาจจะไม่พร้อม
่
เราก็เน้นเป็นแนวแบบไลฟ์สไตล์ diet ก็คือใครก็มาทานได้ แล้วก็อยากให้คนได้
ค่ะ
experience ว่าเราสามารถสุขภาพดีได้โดยที่ยังมีความสุขกับการกิน คุณจะกินแบบไหนกินเนื้อกินอะไรเรามีหมด
ก็มีหมดอ่าอ่าค่ะ
แต่ว่าทำให้ดีขึ้น แต่ว่าเมนูวันนี้ที่อยากจะเอามาให้เหมาะกับรายการชีวิตชีวานะคะ
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ น่าทาน
เมนูข้าวยำเป็นข้าวคลุกไม่กะปิ เราใช้ชื่อว่าข้าวคลุกไม่กะปิ ก็คือเหมือนข้าวคลุกกะปิแต่มันกะปิเนี่ยคนที่กินมังสวิรัติจะทานกะปิไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่ามันมาจากเคยซึ่งเป็นสัตว์
อ่าฮะ อ๋อเพราะใช่ว่ามาเคย อ่ากุ้งฝอย ใช่ค่ะ
ใช่อันนี้เราก็บอกว่าเป็นลักษณะเหมือนข้าวคลุกกะปินั่นแหละ แต่ว่าทำเป็นแนวมังสวิรัติก็เลยใช้ชื่อว่าข้าวคลุกไม่กะปิ
ข้าวคลุกไม่กะปินี่มีส่วนผสมอะไรบ้างคะหมอนุ้ย
ส่วนผสมแรกก็ต้องมีข้าวใช่ไหมคะ เป็นเมนหลักแต่ว่าที่ร้านถ้าเป็นเมนูนี้เราจะใช้ข้าวกล้องกับควีนัว
อ่าถูกต้อง
ตัว กะปิของเราก็จะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเคล็ดลับที่เป็นมังสวิรัติ
อืม
base ก็ทำมาจากตัว chickpea เอ่อผักนะคะ เราจะเห็นว่าผักที่มาใช้ก็จะเป็นผักห้าสีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แทนที่หมูหวานด้วยเต้าหู้กับเห็ด
อือฮึ อ๋อนี่เต้าหู้นั่นเองอาค่ะ
นะคะแล้วก็ปรุงรสด้วยซอส อันนี้ก็จะเป็นซอสถั่วหวาน ซึ่ง
ซอสถั่วหวาน
ทำมาจากตัว นัตโตะนะคะซึ่งเป็น
อ๋อถั่วเหม็นนะยืดๆอะนะ
ใช่ค่ะ
ถั่วยืดๆนะคะ
ซึ่งมันก็จะมีตัวเอ่อเป็นพรีไบโอติก
หมอนุ้ยจะลงมือปรุงเองไหมคะ
เอาเชฟดีกว่าไหมคะ
<laughs> คือเป็นหมอด้านโภชนาการ แต่เวลาทำอาหารเออขอเชฟละกัน <laughs> อ้าวงั้นเดี๋ยวเชิญเชฟเข้ามาเลยดีกว่านะคะ
เอาเชฟดีกว่า ค่ะ
เราเชิญเชฟแชมป์หรือว่าเชฟสรันทัศกานิเวศนะคะ เอาเมื่อกี้หมอนุ้ยบอกว่าเราจะทำข้าวคลุกไม่กะปิ อ้าว งั้นลุย ลุยเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ
อันนี้ใส่เป็นซีอิ๊วขาว low sodium ค่ะ ที่ร้านจะใช้เป็น
ได้
low sodium ที่ไม่มีโพแทสเซียมเพราะได้ปลอดภัย
คือจะเห็นว่าพวกซอสซีอิ๊วที่เขาเขียนว่า low sodium อ่ะ
ค่ะ
เราก็จะเคยเจอคุณหมอหลายคนบอกว่าไอ้พวก low sodium ไม่ควรกินนะ เพราะโพแทสเซียมสูง มัน มันยังไงนะคะ
ก็คือการที่เราลดโซเดียมเขาก็จะใช้โพแทสเซียมเป็นสารทดแทนเกลือ ก็คือเป็นเกลือโพแทสเซียมคลอไรด์เพื่อให้ได้รสเค็มเหมือนกัน
อ๋อเพื่อให้เค็ม อ๋อ
จริงๆ ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้เป็นโรคไตหรือว่าคนที่ไม่ได้เสี่ยงโรคไตก็อาจจะไม่เป็นไรค่ะพี่หญิงแต่ว่าเราก็ไม่รู้เนาะเวลาคนที่ถูกสั่งให้ลดโซเดียม
อ๋อ ค่ะ
จากคุณหมอมักจะเป็นคนที่เป็นโรคไตหรือว่ามีความเสี่ยงของโรคไตดังนั้น
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
การที่ไปซื้อเครื่องปรุง low sodium ก็อาจจะดูนิดนึงว่าเขาใส่โพแทสเซียมเป็นสารทดแทนเกลือไหม
สวยงามมากเลย
เสร็จแล้ว
เหมือนเป็นแบบว่าข้าวคลุกไม่กะปิ in in the garden นี่
ใช่แล้วค่ะ
นี่ละค่ะ คือข้าวคลุกกะปิ อ้าว ข้าวคลุกไม่กะปิฝีมือของ
ข้าวคลุกไม่กะปิ
Cheat Day by Modish นะ ฝีมือของเชฟแชมป์นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะทานข้าวคลุกไม่กะปิคู่กับเฟอร์เมนเต้คอมบูชา
ถ้าทานตัวไอ้ชาหมักคอมบูชามันก็มีคุณสมบัติช่วยย่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
บางคนแบบเราไม่เคยชินกินผักเยอะอาจจะมี experience มีประสบการณ์ว่าเออกินผักเยอะแล้วท้องอืดชาหมักก็อาจจะช่วยในการย่อยอาหารได้
ท้องอืด
แล้วก็ตัวชาหมักเองก็สามารถที่จะช่วยทำให้ลดอาการพวกท้องอืด
อืม อ่า เพราะฉะนั้นมาทานกันที่ร้าน
นะคะ
CheatDay จะจับยังไงดีคะ จับคู่ยังไงดีคะหมอนุ้ย
กินอาหารที่ CheatDay นะคะ แล้วก็สั่งชาหมักก็จะ
ค่ะ เฟอร์เมนเต้มาอ่ะ
ค่ะก็จะให้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งบิลไปเลยค่ะ
อ๋อ ทั้งบินไป โอ้ยใจละ ใจดีจังเลยนะคือหมายความว่าสั่งเมนูอะไรก็ได้แล้วสั่ง่
ใช่ค่ะ ใช
เฟอร์เมนเต้สักขวดสองขวด
เพราะจริงๆมันกินได้ทุกเมนู
อ่า เราก็จะลดไปเลยกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ นะหมอนุ้ยใจดีมาก
Grab ไลน์ แมน โรบินฮูดนะคะก็จะจับเซตเอาไว้ให้ในราคาพิเศษค่ะ
อืม เอา ล่ะ มากันได้นะคะ นี่ขอบคุณหมอนุ้ยมากๆค่ะขอบคุณเชฟแชมป์ด้วยนะคะ
ยินดีค่ะ
และนี่คือรายการชีวิตชีวาในช่วงอาหารดีมีสุขภาพนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วอย่าลืมนะมาอุดหนุนกันที่ร้าน Cheat Day by Modish ที่ตึก M Park กันได้
The Park
The Park ตึก The Park นะคะเปิดทุกวัน
ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดขยันมากเลยมากันได้ วันนี้หมดเวลาของรายการชีวิตชีวาแล้วลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า สมุนไพรป้องกันภาวะต่อมลูกหมากโต พร้อมเมนูยำแซลมอนอะโวคาโด ห้ามพลาดนะคะ